อ่า ไอ้เหี้ย ใหม่เดี๋ยวผมเรียกเรียกใหม่นะเรียกใหม่แล้วใหม่ค่อยสาด ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกใหม่แล้วมาหากูนะ
ห้าสี่สามสอง
คิวไป ถุย ใหม่ต้องแรงอะเมื่อกี้นะ
หน้าเซ็ตพร้อม
อ่าแล้ว ห้า
ห้าสี่สามสอง
ใหม่ไม่ออก
ไม่มานะ
เอ้ย ครับ ครับ ไอ้ใหม่ไม่ออก
ห้าสี่สามสอง
โอ้ย
ครับครับน้องคัดเลย
อ่ะ playback
มาดู
ข้างในข้างในเป็นไง
น่าจะเทคสุดท้ายนะพี่เทคท้าย
ตอนนี้
เทคสาม
มันต้องป้อเลี้ยงออกมาแล้ว
พอหันน่ะ ทัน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 พอหันเนี่ยไง
น้ำกระเด็นตรงนี้
นี่
ระเบิดตุ้มออกมาหน่อย
แล้วก็ดันแล้วก็ระเบิดดันหลัง
มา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 ทีนี้ต่อ
โอ้โห
มัวแต่ชื่นชม
ห้าโมงแล้ว
อันนี้สวย
ต่อต่อ
อันนี้สวยมองกันมองกัน
ฮีโร่สุดอ่ะ
โอ้โหเหี้ยแสบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแสบตา
แรงหึงทุกคนก็เข้าใจนะมันทนไม่ไหวหรอกอะไรเงี้ย
ที่จริงมันเป็นช่วงที่พักใจของเรานั่นแหละ แล้วก็คือสวยไงก็เลยมีหนุ่มมาจีบอีก แล้วก็หนุ่มเก่าก็หึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนี้ก็จะแบบเหมือนแก๊งเพื่อนเราเนี่ยแหละก็คือวางแผนให้เฮ้ยเรายอมรับเราแบบ move on สักทีอะไรอย่างนี้
เขาปากแข็งกันอยู่สองคนค่ะเขาแบบซ่อนความรู้สึกเขาอยู่สองคนพวกเราเนี่ยก็เป็นฝ่ายกระทุ้งว่าเฮ้ยพวกเธอสองคนจริงๆพวกเธอรักกันนะอย่างนี้
สังเกตได้เลยตั้งแต่ตอนแรกที่โอ้ยคนชอบ character รามินมาก ซึ่งเป็นตัวพี่โป๊ปเอง
เฮ้ย
พี่แมนพี่นกไม่ใช่
ฝีมือนะเว้ยเฮ้ยฝีมือการแสดงบอกเลยเฮ้ย
ที่บิว ที่ที่บิว character ขึ้นมาแล้วมันดีไง
เบลหลงในการแสดงพี่โป๊มาเพราะว่าหลายคนก็หลงในการรอยยิ้มแล้วก็ character แบบ
เรื่องนี้เนี่ย
ดีมากเลย
เรื่องนี้เขาไม่พูดกันเขาเก็บไว้คนเดียวเขาจะ
อ่ะเบลพูดหน่อยพี่อยากฟังอ่ะ
เนี่ยให้พูดเลยไม่ให้พูดแมว
พูดกับพี่โป๊